รัฐมนตรีเฮ้งเชิญ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด บริษัท รับอนุญาตจัดหางาน เร่งเครื่องหารือขยายตลาดแรงงานไทยในต่างประเทศ วันที่ ยี่สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายสุชาติชมกลิ่น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน เป็นประธานการประชุมมอบนโยบาย ด้านการจัดส่งแรงงานไทยไปทำงานในต่างประเทศ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีคณะผู้บริหารฝ่ายการเมือง นายบุญชอบสุทธมนัสวงษ์ ปลัดกระทรวงแรงงาน ร่วมเป็นเกียรติ นายไพโรจน์ โชติกเสถียร อธิบดีกรมการจัดหางาน กล่าวรายงาน และผู้รับอนุญาตจัดหางานเพื่อไปทำงานในต่างประเทศ จำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด บริษัท ร่วมประชุม ณ ห้องประชุมชั้น ห้า อาคารกระทรวงแรงงาน โดยนายสุชาติเปิดเผยว่า สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ที่ผ่านมา ทำให้มีข้อจำกัดในการเดินทางระหว่างประเทศ เพราะประเทศผู้รับแรงงานบางประเทศ มีการปรับนโยบาย และชะลอการรับแรงงานต่างชาติเข้าไปทำงาน แต่ปัจจุบันประเทศผู้รับแรงงานเริ่มมีมาตรการผ่อนคลายในการเดินทางระหว่างประเทศมากขึ้น โดยปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตั้งเป้าหมายการจัดส่งแรงงานไปทำงานต่างประเทศไว้ประมาณ ห้าหมื่น คน ไม่รวมการเดินทางแบบ Re-entry จึงเป็นโอกาสที่ดีสำหรับแรงงานไทยและภาคเอกชนที่ดำเนินธุรกิจด้านการจัดส่งแรงงานไทยไปทำงานในต่างประเทศ
เราต้องยอมรับนะครับว่ามันเป็นช่วงวิกฤตโควิด ซึ่งสิ่งที่เราไม่เคยเจอมาก่อนในชีวิตเราหรือในอดีต การส่งคนงานไปต่างประเทศ มีการหยุดชะงัก มาตรการการกักตัว มาตรการเรื่องวัคซีน จนเป็นภาระหรือเป็นปัญหาให้กับผู้ประกอบการรวมทั้งบริษัทจัดหางานคนงานไทยไปต่างประเทศ ผมได้เชิญเอกอัครราชทูตอิสราเอลประจำประเทศไทยมาพบเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว ในส่วนที่ขอมาในเรื่องของ วีซ่าการทำงานจากเกษตรไปเป็นอุตสาหกรรมก็คุยหมดแล้ว ก็เป็นแนวความคิดที่ดีที่เขาบอกนะครับ การกระจายงานไปสู่ภาคเอกชน เป็นสิ่งที่ให้เอกชนมีรายได้ ให้เอกชนมีการจ้างงาน ให้เอกชนเป็นผู้คัดกรอง แต่รัฐเป็นผู้ควบคุมนโยบาย ควบคุมระบบความถูกต้องว่าส่งออกไปเนี่ยตามเรทตามราคาที่อยู่ในข้อกฎหมายข้อตกลงไหมเท่านั้นเอง
ด้านนายไพโรจน์ โชติกเสถียร อธิบดีกรมการจัดหางานกล่าวว่า หนึ่งในภารกิจสำคัญของกรมการจัดหางาน คือการส่งเสริมแรงงานไทยไปทำงานในต่างประเทศ ซึ่งนายสุชาติชมกลิ่น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน มีนโยบายขยายตลาดแรงงานใหม่ในต่างประเทศ โดยปีที่ผ่านมาสามารถจัดทำข้อตกลงความร่วมมือด้านแรงงานกับซาอุดิอาระเบีย ลงนามบันทึกความร่วมมือด้านข้อมูลพื้นฐาน เพื่อการจัดระบบและการพำนักของแรงงานที่มีทักษะเฉพาะร่วมกับประเทศญี่ปุ่นอยู่ระหว่างความพยายามในการจัดทำบันทึกความร่วมมือโครงการวีซ่าเกษตรออสเตรเลียกับออสเตรเลีย และเสนอให้มีการจัดส่งแรงงานรูปแบบ จี ทู จี Government to Government และ เอ ทู เอ Agency to Agency ภายใต้การกำกับดูแลควบคุมของกระทรวงแรงงานกับสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์โดยดำเนินการควบคู่กับการคุ้มครองดูแลสิทธิประโยชน์ของแรงงานไทย ไม่ให้ถูกเอารัดเอาเปรียบ ป้องกันปราบปรามการค้ามนุษย์ด้านแรงงาน มิให้แรงงานไทยถูกหลอกลวงจากสายนายหน้าจัดหางานเถื่อน ที่ปัจจุบันนิยมใช้สื่อโซเชียลมีเดียที่มีอิทธิพลอย่างมากในการโฆษณาเชิญชวนหลอกลวงแรงงานไทยไปทำงานต่างประเทศ
คือตอนนี้เรากำหนดประเทศใหม่ที่เรากำลังหาตลาดเพิ่มก็เช่นออสเตรเลียหรือแคนาดานะครับหรือในโซนประเทศแอฟริกาอย่างแอฟริกาใต้นะครับหรือโมซัมบิกโปรตุเกสเหล่านี้เป็นต้นนะครับนี่เป็นตลาดใหม่ที่เราต้องคือถ้าเราอยู่กับวังวนเดิมๆกับประเทศเดิมๆเนี่ยแรงงานไทยก็จะได้จำนวนที่ไม่เพิ่มขึ้นนะครับแต่จะเน้นในส่งของแรงงานไทยที่มีทักษะฝีมือมีความสามารถที่จะ ไปทำงานและนำความรู้ที่ไปทำงานในประเทศต่างๆมาถ่ายทอดกับแรงงานไทยในต่างประเทศด้วยเป็นการพัฒนาให้แรงไทยมีคุณภาพมากขึ้นด้วยครับ
ซึ่งผู้รับอนุญาตจัดหางานและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องในภารกิจการจัดส่งแรงงานไปทำงานในต่างประเทศที่มาร่วมประชุมหารือในวันนี้มีบทบาทสำคัญในการส่งเสริมแรงงานไทยไปทำงานต่างประเทศผ่านช่องทางที่ถูกต้องตามกฎหมาย